ดีค่ะ วันนี้มาทำตามสัญญาแล้วก็คืออัพว่าฉายแสงเป็นยังไงอัพให้ดู เห็นไหมคะหน้าขาวคอดำเลย วันนี้ฉายแสงคอมันดำนะคะ เพราะว่ามันเหมือนโดนแสงแดดแผดเผาดำแล้วก็มีเส้น ที่คอคือเขา mark เอาไว้ให้เพื่อเครื่องอะค่ะมันทำงานได้ถูกว่าจะต้องฉายตรงไหนแพทย์กับพยาบาลเขาจะทำงานได้ถูกนะคะ ว่าจะต้องฉายตรงไหน แล้วก็เรื่องอาการของฉายแสง ก็มีค่ะ คือเจ็บคอเนี่ยพูดแบบเสียงแหบๆหน่อย เจ็บคอแล้วก็กลืนอาหารไม่ค่อยลงค่ะ เพราะว่ามันเจ็บคอมาก คือมันแห้งไปหมดเลยอะค่ะ กินน้ำแต่ต้องกินน้ำเยอะๆนะ กินน้ำเยอะๆก็เจ็บคอค่ะ เพราะว่า มันกลืนไม่ค่อยได้กลืนไม่ลง แล้วก็มีหน้าไหม้ดูหน้าเราไม่ค่อยใสเนาะ เพราะว่าเขาไม่ให้บำรุงอะไรเท่าไหร่ค่ะ ก็เหมือนโดนแดดอะเราเนี่ยคอดำเหมือนโดนแดด คือห้ามบำรุงเลยนะคะ แล้วก็มันจะคันมาก ถ้าเกิดคันก็เวอะถ้าเกาก็เวอะหวะอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราพยายามไม่เกา แต่มันคันดูสิ นี่ยังไงแต่ว่าหน้าเราก็ยังดีอยู่มั้ง เดี๋ยวก็ไปบำรุงตอนหลังก็ได้ แต่เรานี่เราก็ทาบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็โอเคขึ้นเยอะดีกว่าคอ ดีกว่าจะให้หน้าไม่เท่าคอ <laughs> ดีมามาดีแมนแมน สวัสดีหน่อยจุ๊บปูจุ๊บปู น่ารักก็ป่าแมนแมนของหนูว้าวมันโซนมากเลย มันเขียวเต็มบ้านเลย แล้วก็มีเพื่อนๆถามมานะคะว่าครีมจะมาอีกเมื่อไหร่ ที่สั่งครีมกันไว้อะไรเงี้ยจะมาอีกเมื่อไหร่ แล้วก็มีครีมตัวไหนมาใหม่บ้าง มีค่ะ มีที่มาร์กหน้ามาใหม่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน แล้วก็เรื่องครีมถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ ยังมีอยู่แต่ขอมีจำนวนจำกัดนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย